อาหารในขณะที่ขบที่ฉันอย่างเงี้ยทำไมพระพุทธเจ้าให้พิจารณาทุกคนมันติดในรสในชาติหลงในรสในชาตินี่เองมันถึงไปทำความชิบหายวายป่วงเรื่องกินนี่เป็นเรื่องใหญ่ของมนุษย์ของสัตว์โลกทั้งหลายนะแม้แต่วัวแต่ควายมันก็ไม่รู้ว่าข้าวกล้าของใครพริกเขือของใครล่ะถ้ามันหิวนะมันไม่มีสติไม่มีปัญญาพี่นะมันไปกินของเขาเสียหายหมดถ้าเป็นมนุษย์ก็เหมือนกันแม้สมบัติที่นั้นเป็นสมบัติของส่วนกลางสมบัติของคนอื่นคนอื่นที่เขาหวงแหนมันก็ยังฝ่าฝืนมันก็ยังไปขโมยฉกไปขโมยไปลักไปจี้ไปปล้นไปคอร์รัปชันเอาเสียจนได้คิดดูสิภัยของจิตภัยของสัตว์โลกทั้งหลายก็มาจากนี่เองเพราะฉะนั้นเมื่อว่าเรื่องศาสนาเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อไหร่แต่คนที่พูดเรื่องศาสนาคือพูดไม่เข้าใจไงไม่เข้าใจเรื่องศาสนาท่านสอนแบบไหนเมื่อไม่เข้าใจเรื่องศาสนาก็ไปเข้าใจแต่เรื่องโบสถ์วิหารลานเจดีย์ไปอิฐหินปูนทรายอย่างนั้นนั่นไม่ได้ปฏิเสธเป็นศาสนานอกถ้าอยากเข้าใจเรื่องของศาสนาภายในต้องน้อมคำสอนของพระเจ้าเข้ามาอยู่ภายในจะได้เห็นภัยอยู่ในหัวใจเนี่ยตัวมันแสดงออกถึงความโลภความโกรธความหลงกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายทำให้สัตว์มืดบอดก็ก็เพราะตัวกิเลสพวกนี้เอง ให้แม่ขาวไปพิจารณาอาหารเข้าไป <coughs> ว่าพอพูดเรื่องอาหารเมื่อวานไปสุรินทร์ จากสุรินทร์ไปก็สองสองร้อยเจ็ดสิบกิโลมั่ง ก็แปลก พอได้รับอรุณปุ๊บ ออกเลย โอ้โหนั่งรถหัวหัวดับตับไหม ทันเวลาบิณฑบาตพอดี <coughs> ไปมากนะเมื่อวานเนี่ย แล้วแน่นวัด อะไรวัดป่าไตรวิเวก ไปดู ไปดูการบูรณะพิพิธภัณฑ์หลวงปู่สามเรา ทีแรกว่าจะไปซ่อม ไปบูรณะไอ้ตรงไหน แค่ประตู กับ ปูพื้นใหม่ กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยทีนี้ มันลื้อออกจนไม่เหลือ เหลือไว้แต่โครง ดีนะที่ไปเห็นเมื่อวานนี่งานมันเร็ว พอลื้อปุ๊บ ทำใหม่ปั๊บเลย เลยเขาคงเดิมเหมือนกับว่าแทบจะเหมือนว่าไม่ได้ทุบออก <coughs> คนก็มากเมื่อวานเนี่ย จนฉันข้าวภาษาเรา ฉันข้าวก็ไม่อิ่ม <laughs> กวน ไม่รู้จักมารยาทของพระ ให้พวกเราชาวพุทธกันเวลาพระท่านฉันจังหันอยู่ มาชวนนั้นคุย หน้าที่ของพระท่านฉันจังหัน มันไม่เหมือนฆราวาส กินไปด้วยคุยไปด้วย พระเราเหมือนกันเนี่ยฉันยังหันไปด้วยคุยกันไปด้วยนะอู้หาความสำรวมไม่ได้ ก่อนฉันก็ให้พิจารณา แต่ว่าอาอาหาเลและปฏิกูลสัญญาท่านว่า ให้พิจารณาอาหารเป็นของปฏิกูล หน้าที่ของพระ ไม่ควรเนี่ย ฉันไปด้วยคุยกันไปด้วย หาความสำรวมไม่มีอ่ะ ก่อนฉันก็ให้สำรวมฉันก็ยังสำรวม ญาติโยมก็มีรู้อีหนุ่ยนี่แห่ก็เข้ามา ไอ้เราก็ก้มหน้าก้มตาฉันถามมาถามเราเราก็ ไม่พูดพอไม่พูดก็หาว่าพระหญิงบ้างอะไรบ้าง ตัวเองไม่รู้จัก กาลเทศะไม่รู้จักธรรมเนียมของ พระสงฆ์องค์เจ้าท่าน ดูนี่เป็นลอยๆนี่ เวลานั่งฉันยังหันเงียบกิ๊บ ไม่เห็นท่าน คุยกัน ท่านทำกิจวัตรข้อวัดของท่านในขณะที่ทำกิจวัตรข้อวัดยังไม่เสร็จอย่าไปยุ่งท่าน นั่งก็นั่งอยู่เฉยๆอย่ามาถาม ท่านทำหน้าที่ของท่านนะเวลาไม่พูดหาว่าท่านหยิ่งบ้าง หาว่าท่าน <coughs> ไม่คุยด้วยบ้างหรือ กีปาถะ เป็นพระเวลาท่านขบท่านฉันท่านจะไม่พูด ไม่คุยกับใคร แต่ว่ามันเป็นการว่า ไม่เหมาะไม่ควร ท่านมีข้อวัดของท่าน เราไม่เข้าใจ ฆราวาสญาติโยมไม่มี กฎมีเกณฑ์ไม่มีเหตุมีผล เหมือนกินข้าวไปด้วยคุยกันไปด้วยข้าวตกจากปากก็ไม่รู้เรื่อง ทั้งฝ่ายพระนี่ คิดดูสิ จะมานั่งคุยกับญาติโยม มันไม่เหมาะในขณะที่กำลังขบกำลังฉันอยู่ มันเป็นข้อวัด เป็นธรรมเนียมของท่าน คุยเขาเขาสัก คำสองคำไม่ได้เหรอคำสองคำมันก็ มันไม่เหมาะ แก่สมณะสารูปทั้งฉันไปด้วยทั้งคุยไปด้วยทั้งไม้ทั้งมือทั้งอะไร สติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คุยไปด้วยอ้าปากคุยกาบงาบงาบงาบกับคำข้าวตกจากปากก็ไม่รู้เรื่อง หาความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสำรวมก็ไม่มีไง ให้เข้าใจกันบ้าง ให้ท่านท่านให้ท่านทำภัตกิจท่านเสร็จเสียก่อน จะพูดจะคุยอะไรค่อยว่ากัน เพราะนั้นท่านไม่ได้สะดวกใจ อึดอัดทั้งขาขึ้นขาล่อง ไม่พูดก็อึดอัดอีกแบบหนึ่ง ฉันไปด้วยท่านที่ท่านจะได้พิจารณาเรื่อง อาหารที่ในขณะที่มาสัมผัสกับลิ้นหรือ เรื่องมันไปกระทบกับใจท่านก็จะพิจารณาของท่านอยู่ตลอด ไม่อยากคุยอยากโม้อะไร ทีนี้ก็กลายเป็นว่าท่านต้องลำบาก ถ้าถามอยู่นั่นแหละอย่างเงี้ย ถ้าท่านไม่พูดก็ ก็หาว่าท่านมุมมาม ตะกละตะกรามฉันถามก็ไม่ อยากพูด นี่มันจะคิดไปลักษณะเนี่ย ไม่สนจิตสนใจใครจะถามใครจะไถ่จะถามก็ไม่ พูดไม่จา ท่านถือว่ามันเป็นข้อวัดของท่านแต่จะท่านให้ท่านมาอธิบาย อย่างนี้มี มันก็ไม่ควรน่ะ เออถ้าเป็นก่อนฉัน มีธุระอะไรก็มาคุยก็คุยพอคุยได้ พอท่านเริ่มทำภัตกิจของท่านแล้วนี่อย่าไปยุ่ง วันนี้ชาวพุทธส่วนมากจะไม่รู้เรื่องนะ เวลานั่งฉันก็ไปนั่งอยู่ใกล้ๆท่านแล้วก็ไปนั่งจ้องตาท่านแล้วก็ไป ดูอะไรบ้าง ท่านก็ไม่สะดวก ถ้าอยากให้มีมารยาทดีๆสักหน่อยนึงเว้นในกรณีที่คนมันมากมันแน่น ในที่นั้นๆเออไม่ว่ากัน ถึงขนาดนั้นก็ยังต้องนั่งสำรวม ระมัดระวังรักษา นี่ ใจของเจ้าของนั่งหลับตาภาวนาไปจนกว่าท่านจะเสร็จภัตกิจของท่าน <coughs> อันนี้ก็ถือว่า นั่งอยู่ใกล้ท่านมันก็ไม่เห็นเป็นอะไร ภาวนาก็ไม่ภาวนาทีเนี่ยนั่งไปก็ชวนนั่นคุยไปด้วยถ้าก็ฉันยังหันมันก็ไม่เหมาะ นี่แหละที่ว่า พระเรานี่เวลาทำอะไรมันไม่เคยสั่งสอนญาติโยมไม่รู้จัก มารยาท การเข้าหาพระหาเจ้า ก็เลยเอาความรู้สึกของทางโลกมาใช้ปะปนกับ เนี่ยที่ว่านี่ไง ทีนี้มันก็กลายเป็นความอึดอัด พูดก็ไม่ได้ มันก็จะเสีย มารยาทพูดไม่พูดก็ไม่ได้มันจะเสียธรรมเนียมครูบาอาจารย์ท่าน <coughs> ญาติโยมก็เหมือนกันที่เนี่ย เวลาไม่พูด ก็จะหาว่าท่านเย่อหยิ่งจองหอง มัวแต่นั่งฉันอยู่นั่นแหละถามก็ ไม่มีหูหรือไง จะคิดไปอย่างนี้ จะทำอะไรก็อึดอัดท่าน ขอร้อง ชาวพุทธเราเวลาเข้าไปอยู่ในวัด พระท่านฉันยังหัน ท่านฉันด้วยความ มีสติการพิจารณาของท่านท่าน นี่ในเสขียวัตรท่านก็บอกไว้หมด แต่พระองค์ไหนท่านฉันไปด้วยคุยกันไปด้วยนี่โอ้ มันขวางหูขวางตาเหลือเกินนะ ฉันไปด้วยคุยไปด้วยเหมือนฆราวาสญาติโยมเขา หาความสำรวมอะไรก็ไม่ได้ มันจะไปเห็นภัยได้ยังไงเนี่ย ฉันด้วยกิเลสตัณหาอาสวะ หาสติสตังที่จะมารักษาเจ้าของก็ไม่ได้ ฉันด้วยความมุมมามฉันด้วยความติดในรสในชาติฉันด้วยความอร่อยอร่อยที่จน แต่ฉันด้วยอด้วยธรรม แม้มันจะติดด้วยมันมันจะอร่อยอร่อยนะ ความอร่อยอร่อยความไม่รู้ว่าอร่อยอร่อยมันก็เป็นความสัมผัสอันหนึ่งอยู่แล้ว ท่านไม่ให้ยึดให้ติดท่านไม่ให้หลงกับมัน ท่านถือว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นภัยคิดดูที่ ศาสนาท่านสอนให้ มองเห็นภัยไม่แต่การอยู่การกินเพราะความเป็นอยู่ อยู่แบบไม่เห็นภัยสักวันหนึ่งภัยจะเข้ามาหาเจ้าของเช่น เดี๋ยวก็วันไหนไม่สบายขึ้นมาก็ ทานข้าวไม่อร่อย สังขารร่างกายถ้ามันวิบัติขึ้นมาล่ะจะทำยังไงให้พิจารณาหาภัยให้มัน ก็จะมาเตือนเจ้าของไม่ให้หลงมัวเมา ไม่ให้ลุ่มให้หลง อยู่อยู่ได้ทำทำได้ เรื่องอยู่กินได้อยู่ได้กินได้ใช้ได้ แต่ความหมายในทางศาสนาท่านสอนให้ มีวิชาเอาตัวรอด คำว่าเอาตัวรอด ก็คือเอาจิตของเรานี่ไม่ให้ตกเป็นทาสของสิ่งพวกนี้ โลกทั้งหลายมันตกเป็นทาสของพวกนี้ทั้งนั้นมันถึงมาแข่งแย่งชิงดีกันเรื่องอยู่เรื่องกินเรื่อง อำนาจบาดใหญ่พวกนี้ก็เพราะอะไรเพราะไม่พิจารณาเห็นโทษมัน มีแต่เอาอย่างเดียวอย่างเงี้ยเลยไม่มองเห็นโทษนี่ไง ศาสนาท่านละเอียดขนาดไหนท่านสอนให้ดูภัย ภัยในทางกายที่จะมาถึงภัยในหัวใจที่จะต้องไป ติดไปข้องกับสิ่งพวกเนี้ย ท่านท่านทำอะไรท่านให้พิจารณาให้เห็นภัยอยู่ตลอด เนี่ย นักบวช แปลว่าผู้เห็นภัยก็ได้ ถ้าไม่เห็นภัยแล้วจะ มาบวชเอาอะไรกัน มาบวชส่งเสริมเพิ่มกิเลสตัณหาสวะกันอย่างนั้นเหรอ ก็ยอมรับว่ามันมีกิเลสกันทุกคน ไม่ว่าหน้าไหนในโลกเนี่ยเว้นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายท่านนอกนั้นมันก็มีแต่กิเลสกันทุกคนอ่ะส่วนจะมีมากมีน้อยแล้วก็ เราจะสกัดรัดกั้นหรือจะแก้ไขมันแบบไหน ถ้าไม่แก้ แม้แต่นักบวชมันก็ต้องกลายมาเป็นเครื่องมาเป็นส่งเสริมเพิ่มกิเลสแล้วศาสนาท่านสอนให้เอาสิ่งพวกนี้ออกสอน ศาสนาท่านสอนให้รู้ว่าอะไรเป็นภัย ให้เข้าใจเสียใหม่ว่าศาสนาไม่ได้อยู่ที่ใคร ไม่ได้อยู่กับพระไม่ได้อยู่กับโยมมันอยู่กับ ผู้ที่น้อมโอปนยิโกคือน้อมมา อยู่ในตัวเจ้าของในจิตตัวเอง ถ้าไม่น้อมอย่างนี้มัน ไม่ว่าอยู่วงการไหนมันก็มีแต่พิษแต่ภัยทั้งนั้นน่ะ ทำไมท่านสอนให้เห็นภัยให้ ให้รู้ว่ามันเป็นภัยถ้าไม่ พิจารณาบรรดาภัยทั้งหลายสัตว์โลกทั้งหลายก็จะทำตามความชอบใจไง สิ่งที่มันผิดกฎหมายก็จะฝืนสิ่งที่มันผิดศีลธรรมมันก็จะไปฝืนอย่างเงี้ย ก็เพราะอะไร เพราะไม่เอาศาสนาประจำจิตประจำใจไว้ ไปเข้าใจศาสนานู่นโบสถ์วิหารลานเจดีย์นู่น ไปเข้าใจอิฐหินปูนทรายนู่นมาเป็นศาสนานั่นเป็นเป็นศาสนาวัตถุให้ควรจะแยกออก ศาสนานอก ศาสนาใน ศาสนาในนี่แหละมันจะเข้าถึงจิตถึงใจศาสนา ในนี่แหละมันจะสอนใจคนคนนั้นให้รู้จักผิดจากถูกจากดีจากชั่วจากบุญจากบาปจากควรไม่ควร หากไม่เอาศาสนาเข้าไปอยู่ในหัวใจไปชำระจิต ชำระภัยอยู่ในหัวใจยังไง ใจดวงนั้นก็จะไม่ไม่รู้ไม่ทราบว่าอะไรเป็นอะไร ฉะนั้นศาสนาเนี่ยที่จะตัวที่จะมองเข้าไปเห็นภัย <coughs> ภัยได้ตั้งแต่ภัยหยาบๆแต่กระทั่งภัยที่มันเป็นภัยที่ละเอียด อย่างเช่นการพิจารณา อาหารในขณะที่กบที่ฉันอย่างเงี้ยทำไมพระพุทธเจ้าให้พิจารณา คิดว่าทุกคนมันติดในรสในชาติหลงในรสในชาตินี่เองมันถึงไปทำความชิบหายวายป่วง เรื่องกินนี่เป็นเรื่องใหญ่ของมนุษย์ของสัตว์โลกทั้งหลายนะ แม้แต่วัวแต่ควายมันก็ไม่รู้ว่า ข้าวกล้าของใครพริกเขือของใครแหละ ถ้ามันหิวนะมันไม่มีสติไม่มีปัญญาพี่นะมันไปกินของเขาเสียหายหมด ถ้าเป็นมนุษย์ก็เหมือนกัน แม้สมบัติที่นั้นเป็นสมบัติของส่วนกลางสมบัติของคนอื่นคนอื่นที่เขาหวงแหน มันก็ยังฝ่าฝืนมันก็ยัง ไปขโมฉกไปขโมยไปลักไปจี้ไปปล้นไปคอร์รัปชันเอาเสียจนได้คิดดูสิ ภัยของจิตภัยของสัตว์โลกทั้งหลายก็มาจากนี่เองนี่เพราะฉะนั้นว่าเรื่องศาสนาเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อไหร่แต่คนที่พูดเรื่องศาสนาคือพูดไม่เข้าใจไง ไม่เข้าใจเรื่องศาสนาท่านสอน แบบไหน เมื่อไม่เข้าใจเรื่องศาสนาก็ไปเข้าใจแต่เรื่องโบสถ์วิหารลานเจดีย์ไปอิฐหินปูนทรายไปงั้นนั่นไม่ได้ปฏิเสธเป็นศาสนานอก ถ้าอยากเข้าใจเรื่องของศาสนาภายในต้องน้อมคำสอนของพระเจ้าเข้ามาอยู่ภายในจะได้เห็นภัยอยู่ในหัวใจเนี่ยตัวมันแสดงออกถึงความโลภความโกรธความหลงกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายทำให้สัตว์มืดบอดก็ก็เพราะตัวกิเลสพวกนี้เอง ถึงทำให้สัตว์ต้องปฏิเสธเรื่องการทำความดีทั้งหลาย ไม่เชื่อบาปเชื่อบุญของพวกเนี้ย ไม่เชื่อในธรรมคำสอนมาจากจิตดวงนี้มันจะไม่ถูกชำระภัยมันออกไง พอภัยมันเต็มหัวใจ เมื่อภัยมันเต็มหัวใจมันจะไปคิดเรื่องดีได้ตรงไหน ให้พากันเข้าใจเสียใหม่ชาวพุทธเรา เข้าใจแต่ศาสนานอกๆไม่ได้ปฏิเสธแต่ถ้าอยากเข้าใจลึกซึ้งแล้วก็ เข้ามาถึงทาง เนี่ย ให้ศึกษาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ถ่องแท้ ไม่งั้นมันจะแยกผิดแยกถูกไม่ได้แยกพระดีพระชั่วก็แยกไม่เป็นแยกคนดีคนชั่วก็แยกไม่เป็นแยกความดีความชั่วก็แยกไม่ได้แยกบุญแยกบาปก็แยกไม่ได้ก็เพราะอะไร แต่เพราะถ้ากิเลสมันครอบหัวใจไว้หมดแล้วเนี่ยมันจะมืดมันแยกอะไรไม่ได้มันมีแต่อัตตามีแต่ตัวตน คนที่มันมีอัตตาตัวตนสูงมันก็เพราะมันยึดอะไรมันคิดอะไรมันน้อมอะไรมันก็น้อมมาเพื่อกิเลสเจ้าของอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปรู้เรื่องอรรถเรื่องธรรมได้ยังไงเรื่องดีเรื่องชั่วเนี่ยมันจะไปแยกออกได้ยังไง เมื่อแยกไม่ออกมนุษย์ทั้งหลายมันถึงได้กระทำบาปทำกรรมทำในสิ่งที่ตัวเองว่าอยากทำความอยากทำมันมีสองประเภทอยากในทางธรรมมันก็มีอยากในทางกิเลสมันก็มีอย่างเงี้ยในทางผิดมันก็มีทางถูกมันก็มีอย่างเงี้ย ถ้าหากไม่เอาธรรมเข้าไปแยกแยะ เราจะไม่รู้เลยรู้แต่ว่าอยากทำรู้แต่ว่ากระทำลงไปแล้ว แต่ไม่รู้อะไรผิดอะไรถูกอะไรมันเป็นบุญเป็นบาปก็จะไม่ทราบ นี่ไง อยากรู้หัวใจเจ้าของมีภัยขนาดมากน้อยแค่ไหนให้ปฏิบัติให้ภาวนา อย่างที่ว่าเนี่ยน้อมโอปนยิโกคือน้อมธรรมคำสอนของพระเจ้าน้อมเข้ามาสู่ใจเจ้าของ จะได้รู้ ว่าจะอยู่แบบไหนไปแบบไหน คิดแบบไหนมันก็จะรู้หมดนี่ทำอะไรทำตามกิเลสเจ้าของ คิดก็คิดตามกิเลสบางสิ่งบางอย่าง คนไม่ทำตามเจ้าของก็โมโหโทโสโกรธเกลียดเครียดแค้นหรือว่าทำอะไรทำแบบตามอำเภอใจเมื่อคนทั้งหลายก็ไม่ได้ทำตามตัวเจ้าของแล้วก็จะ ขัดจะแย้มันก็ไม่ถูก ความถูกต้องมันไม่ได้ขึ้นกับหมู่มากนะ ความผิดความถูกมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมู่มาก แค่ว่าคนที่ชอบชอบคนชอบทำความชั่วมันเยอะก็เหมือนกับว่ามันมีหมู่มาก แต่คนทำดีมันมากอย่างเงี้ยก็ว่าความดีมันมันมากเยอะจริงๆความดีความชั่วมันก็วางอยู่เป็นกลางๆใครเข้าไปสัมผัสตรงไหน ไปอยู่ฝ่ายไหนมันก็คือไปอยู่ฝ่ายดีฝ่ายชั่วนั่นเอง เพราะคำว่าธรรมเนี่ยไม่ได้มีหมู่นะ อยู่เป็นกลาง เหมือนเราเราจะรู้ว่า ตัวเราสูงต่ำแค่ไหนก็เอาตลับเมตรไปวัดได้สิกี่เซนติเมตรนั่น ก็อยากรู้ อยากรู้บุญรู้บาปรู้ดีรู้ชั่วก็ทำคำสอนของพระเจ้าเข้าไปจับดูสิจะได้รู้ว่าตัวเองนี่ ชั่วขนาดไหนเลวขนาดไหน ดีขนาดไหนเลิศขนาดไหนก็จะรู้ในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เอง เพราะฉะนั้นศาสนาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ใดมันเกี่ยวข้องกับหัวใจของแต่ละดวงละดวงที่จะน้อมเอาไปเพื่อจะประพฤติปฏิบัติขัดเกลากิเลสออก จะได้ทราบว่ากิเลสมันเป็นภัยขนาดไหนอย่างเงี้ยถ้าไม่น้อมยังไงก็ไม่รู้ว่ากิเลสมันเป็นภัย อะไรมันเป็นพิษเป็นภัยแก่หัวใจก็จะไม่ทราบ สัตว์โลกทั้งหลายจึงมักจะทำตามตามกิเลสเจ้าของตามอำเภอใจของตัวเองแต่หารู้ไหมไอ้ตัวที่มันเป็นเจ้าใหญ่เหนือหัวอยู่ในหัวใจน่ะคือกิเลสไม่รู้ นี่ไงฉันได้มีศาสนาเพื่อจะนำนำสิ่งนี้ออกมา ถ้าไม่มีศาสนาเป็นเครื่องขัดขัดเกลา ถ้าไม่มีศาสนาเป็นเครื่องซักฟอกชำลอกกิเลสมาหลอกจากหัวใจ ก็จะไม่รู้เลย นี่ทำลายศาสนานะ ศาสนาจะเลิศขนาดไหน คนไม่เข้าใจศาสนาทหารเป็นความเลวทรามเป็นความที่ต่ำช้า เพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรเป็นความจริงอันคำว่า ธรรมคือสัจธรรมอย่างเงี้ยธรรมคือคำสอน สัจธรรมคือความจริงเนี่ย มันจะมีความจริงในธรรมคำสอนพระเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าชำระกิเลสออกหมดแล้วจะเหลือแต่ความจริงล้วนๆล้วนๆล้วนๆ แต่มนุษย์มันเข้าไม่ถึงอย่างเรียนยังไม่ ไม่เข้าใจหรือเข้ายังไม่ถึงก็อย่างเช่นเด็กอนุบาลจะให้ไประดับมหาลัยมันจะไปอ่านออกตรงไหนมันจะไปเข้าใจตรงไหนมันมันจะไปรู้เรื่องเหรอ เมื่อไม่มันมันไม่รู้มันก็อยู่ตามภาษาเข้าใจตาม ความรู้สึกของตัวเองอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ดูจิตดูใจเจ้าของกันบ้างสิ เลยใจจะเป็นบ้ากันไปหมดทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วเพราะอะไรเพราะอะไรเรื่องอัดเรื่องธรรมเรื่องศาสนานั่นเอง ยิ่งนำศาสนาออกจาก จิตจากใจด้วยแล้วเนี่ยใจนั้นจะไม่มีเขตมีแดนหนา นี่แหละสำสร้างบาปสร้างกรรมนำแต่ทุกข์แต่โทษมาให้เจ้าของก็เพราะอย่างนี้เอง จึงให้เอาธรรมเข้านำน้อมเข้าไปสู่หัวใจ จะได้เห็นพิษภัยในหัวใจมากขนาด ดูสิธรรมพระพุทธเจ้าขนาดแม้แต่ขบแต่ฉัน จะอยู่จะกินจะใช้อะไรท่านให้พิจารณาเป็นเห็นภัยไปหมด อยู่ในกุฏิกุตังท่านไปพิจารณา ว่าเรามาอาศัยแค่ กันลมกันแดด กันลมกันแดดกันฝนกัน สัตว์เลื้อยคงเลื้อยคลาน ท่านว่าไม่หมด ไม่ได้มาอาศัยเพราะที่อยากเลยพอมีสิ่งมิดชิดพวกนี้เลยเราไม่ได้อยากคิดอะไรถึงภัยเลย มนุษย์มันถึงตายใจไงติดความสุขประเภทที่ว่าสุขแบบโลกไปเลยลืมสุขทางธรรมไป การอยู่ การกินก็เช่นเดียวกัน กินแบบไม่พิจารณานั่น จะพิจารณาก็ไม่พิจารณาคุยกันไปหาความสำรวมไม่ได้ เลยกลายมันกินแบบโลกไป มันถึงไม่เห็นภัยไงถ้ากินแบบโลกอยู่แบบโลกคิดแบบโลก ก็จะได้เห็นแต่อยู่แค่โลกนี่แหละ โลกไปข้างหน้าจะไม่รู้เรื่อง ตั้งแต่อบายภูมิก็ไม่รู้เรื่อง สูงกว่านั้นยังเป็นเทพเทวดาแต่ละชั้นเท้ามหาพรหมแต่เป็น พรหมแต่ละชั้นละชั้นละชั้นก็จะไม่รู้เรื่อง ทางที่อันเป็นทางที่เกษมหรือมีความสุขบรมสุขกว่านี้ก็จะไม่รู้เรื่องก็เพราะอะไร แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันปกคลุมไว้ มันถึงได้แต่ว่าของกูตัวกูอยู่กันอย่างเงี้ย ตกอยู่ในตัวกูหมดอ่ะ ทุกข์ก็จะตกอยู่ในนี่นรกก็จะเต็มตัวกูอยู่เนี่ยเต็มจิตกูอยู่นี่เหรอเพราะมันมีแต่อัตตาไง หัดพิจารณาไว้บ้าง จะได้เห็นทุกข์เห็นโทษ เมื่อเห็นทุกข์แล้วมันก็ย่อม จะเข้าใจถึงเหตุที่จะทำให้ทุกข์มันก็จะจะไม่มีโทษไง ก็เพราะความเห็นทุกข์นี่เป็นสิ่งที่ดีไง มันก็เลยกลายเป็นโทษออกมาให้เป็นทุกข์นั่น ก็วนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละ สลับกันอยู่อย่างนี้แหละ นี่แหละท่านให้มีธรรมะ มาชำระอารมณ์เรื่องราวทั้งหลายออก มันจะได้แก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 ้ไปเรื่อยไปเรื่อย จะคิดเข้าใจว่าธรรมะเป็นเรื่องตื้นๆนะ นายพร สัพพโรควินิโมโต สัมภสันตาภวัง สัพพเวรมติกันโต เนียมพุทโธภวสัพพิติโย วิวันชันตุสัพ โค วินัสตุมาเตภวันวัน โยสุขีทีขายุโกภวะ ธนาสิ เรียนสนิจังวุนปจายโน ทารโธรรมาวันทันติ ยุวันโนสุขัง ภาลัง